ภาพรวมบริการและประเภทบริการ บริการ GSB Corporate Internet Banking ซี โอ ไอ บี คือระบบบริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตสำหรับลูกค้าองค์กร ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเงิน สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัย GSB COIB มาพร้อมกับบริการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบรายการความเคลื่อนไหวทางบัญชี Statement บริการโอนเงินภายในธนาคาร บริการโอนเงินเดือน Payroll บริการโอนเงินอัตโนมัติ Direct Credit บริการหักเงินอัตโนมัติ Direct Debit บริการโอนเงินต่างธนาคาร และบริการชำระค่าสินค้าและบริการ Bill Payment ซึ่งทั้งหมดนี้อนุมัติรายการได้ทันใจด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยแบ่งเป็น สอง ประเภทให้ลูกค้าเลือกใช้บริการ บริการด้านข้อมูลบัญชี Non-Financial ลูกค้าสามารถตรวจสอบรายการความเคลื่อนไหวทางบัญชี หรือ Statement ได้แบบเรียลไทม์ย้อนหลังได้สูงสุด หนึ่ง ปี โดยไม่มีค่าธรรมเนียม รวมถึงตรวจสอบสถานะเช็คสั่งจ่าย ทั้งยังสามารถดาวน์โหลด Statement เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการบัญชีได้อีกด้วย และสำหรับลูกค้าที่ต้องการทำธุรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์ ให้เลือกใช้ประเภท บริการทางการเงิน Financial ที่เพิ่มฟังก์ชันการโอนเงิน ทำให้การบริหารเงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้น